สวัสดีครับผมจิรพงศ์ศรีบุญเรืองนะครับหรือว่าครูริค
สวัสดีครับผมไพบูลย์ ทำนาเมืองครับหรือครูกบครับ
วันนี้เดี๋ยวเราสองคนจะมาแนะนำวิธีการเลี้ยวนะครับของรถกระบะและรถเก๋ง เลี้ยวยังไงไม่ให้มันเบียดแล้วก็ไม่ให้มันปีนฟุตบาทนะครับมีวิธีการแก้ไขอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราสองคนจะพาไปแนะนำนะครับ
ครับอะไรครับ
ไปครับ
การเลี้ยวนะครับถ้าเรานะครับไม่อยากให้รถเรานะครับล้อหน้าล้อหลังฝั่งซ้ายมือนะครับปีนขอบฟุตบาทหรือขอบทางนะครับเรามีวิธีการนะครับอันดับแรกเลยนะครับเราจะหยุดรถดูก่อนเนาะนะครับสังเกตสิ่งข้างหน้าเราด้วยว่าขอบทางเราอยู่ประมาณไหนนะครับนี้เราก็เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายนะครับเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเราก็ขยับไปเรื่อยๆนะครับ กระจกมาข้างซ้ายเรานะครับตรงนะครับขอบทางหรือฟุตบาทนะครับหรือเส้นขาวขอบทางนะครับกระจกตรงเมื่อไหร่ปุ๊บเรานะครับหยุดรถก่อนนะครับแล้วก็หมุนพวงมาลัยนะครับ ก็คือนะครับถ้าเราเลี้ยวซ้ายนะครับ ด้านข้างฝั่งซ้ายเรานะครับต้องห่างจากขอบทางนะครับประมาณนะครับ1 เมตรหรือไม่เกิน1 เมตรเนาะถ้าเกิน1 เมตรปุ๊บนะครับมันจะเลยกินเลนฝั่งขวามือเราด้วยนะครับฉะนั้นนะครับประมาณนี้มันจะ ลงตัวพอดีนะครับกระจกมาข้างซ้ายเราตรงเสร็จขาวปุ๊บนะครับขอบทางเนี่ยนะครับ เราก็หยุดรถก่อนนะครับอันนี้คือพื้นฐานนะครับในการขับรถการเลี้ยวนะครับครั้งแรกนะครับถ้ายังเรายังไม่ชินหรือเราไม่ชำนาญนะครับ เราจะหยุดรถตรงนี้นะครับเส้นขาวปึ๊บตรงกลางนะครับกลางจบพอดีนะครับหยุดแล้วก็หมุนซ้ายนะครับสไลด์ซ้ายให้สุดเลยนะครับประมาณ ถ้าเป็นรถเก๋งนะครับ 1.5 รอบนะครับถ้าเป็นกระบะนะครับจะเป็นที่2 รอบนะครับคือกลางของการเลี้ยวเนาะนะครับวงเลี้ยวนะครับทางซ้ายนะครับแล้ว
ประมาณนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องลองไปหมุนที่รถดูอีกทีนึงนะครับ
ครับผมประมาณนั้นเนาะนะครับนี่คือกระจกมาข้างซ้ายเรานะครับตรงเส้นขาวหรือนะครับขอบฟุตบาทหรือขอบทางขอบหญ้าขอบปูนต่างๆนะครับเราก็ เลี้ยวพวงมาลัยทางซ้ายมือนะครับสุดเลยไฟเบรกออกนะครับขยับไปเรื่อยๆนะครับทีนี้เราก็มองนะครับ ข้างซ้ายเราด้วยนะครับว่าล้อหลังเรานะครับ พ้นนะครับฟุตบาทหรือสิ่ง ก่อสร้างนี้ยังหรือขอบทางนี้ยังนะครับ นี่มาแล้วครับหน้าเราเข้าช่องทางตรงเราก็หยุดรถก่อนนะครับแล้วก็ คืนล้อให้ตรงครับ 1.5 เหมือนเดิมนะครับ 1.5 รอบนะครับที่ตรงแล้วก็ ปเบรกออกตรงไปนะครับอันนี้แค่นี้ก็ ไม่เบียดไม่ปีนฟุตบาทแล้วนะครับหรือขอบทางแล้วเนาะนะครับ ล้อหน้าเรานะครับ ซึ่งเรามองกระจกฝั่งซ้ายเป็นหลักนะครับ สมมติว่าเราจะเลี้ยวซ้ายก็ดูกระจกข้างซ้ายเรานะครับถึงขอบทางก็คือล้อหน้ารถเราพ้นสิ่งก่อสร้างมาแล้วนะครับก็คือทิ้งระยะห่างได้ประมาณนี้นะครับจะไม่เบียดไม่ปีนแน่นอนนะครับ
ก็คือพูดง่ายๆคือให้ปลายหูกระจกเราตรงกับ สิ่งที่อยู่ด้านข้าง ตรงไหนที่เราไม่อยากให้ล้อหลังมันไปปีนหรือไปเบียดก็คือให้ปลายหูกระจกเราถึงตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมต้องถึงขอบ
ครับ ปลายหูกระจก
ถ้าเป็นเส้นขาวก็ถึงเส้นขาวก่อนนะครับถ้าเป็นฟุตบาทก็เป็นฟุตบาทขอบทางเนาะนะครับแต่ถ้าข้างนอกเรานะครับเป็นขอบทางเป็นหญ้าอะไรเราก็นะครับสังเกตที่ขอบทางนะครับ
อ่า อ๋ อ อ่า
เราก็เริ่มหมุนได้เลยนะครับ
ครับแรกๆเราก็ฝึกแบบหยุดหมุนก่อนนะครับปลายหูกระจกตรงแล้วก็หมุนพวงมาลัยสุดนะครับ
ครับผม ครับผมก็ต้องฝึกในการหยุดรถก่อนนะครับเนาะนะครับ
อ่า นะครับพอเราเริ่มคล่องแล้วเราค่อยเคลื่อนที่ไปด้วยหมุนพวงมาลัยไปด้วยนะครับแค่นี้รถเราก็จะไม่เบียดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับผมใช่แน่นอนครับไม่เบียดแน่นอนนะครับ
อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูรถกระบะกันบ้างนะครับ ว่ารถกระบะจะใช้วิธีการเลี้ยวเหมือนกันไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย
นี้นะครับเราจะมาดูในการนะครับ ตีวงเลี้ยวของรถกระบะบ้างนะครับทีนี้นะครับกระบะนะครับช่วงมันจะยาวและกว้างกว่าของรถเก๋งนะครับรถเก๋งจะสั้นกว่ากระบะนะครับเวลาเลี้ยวเราต้องเผื่อระยะให้ มากขึ้นนิดนึงนะระยะด้านข้างเนาะนะครับ ก็ประมาณนะครับไม่ต่ำกว่า1 เมตรหรือ1 เมตรขึ้นไปนะครับแต่ไม่เกิน 1.5 เมตรนะครับถ้าเกิน 1.5 เมตรปุ๊บมันจะไปกินเลนขวาเขานะครับเราต้องอยู่ในกึ่งกลางช่องพอดีนะประมาณ1 เมตรเนาะนะครับไปดูกันเลยครับนะครับ เมื่อนะครับปลากระจกฝั่งซ้ายเราเนาะเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับถึงนะครับเส้นขาวหรือขอบทางแล้วนะครับเราก็จะเริ่มหมุนพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยให้สุดเลยนะครับ ให้สุดทางซ้ายมือเลยเนาะ
ก็
สังเกตดูที่ล้อหลังเรานะครับจะไม่เบียดและไม่ปีนขอบทางด้านซ้ายถ้าเราใช้วิธีนี้นะครับไม่เบียดไม่ปีนแน่นอนนะครับ
เราสองคนจากโรงเรียนสอนขับรถแอดวานซ์ บ่อวินนะครับ เราสองคนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม